สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันเสาร์ที่ สิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาวิเคราะห์บอลกับผม อำพลคนดูบอล วันนี้มีลีกไหนที่เตะกันบ้างเราไปดูกันครับ มีฟุตบอลนัดชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ คู่ระหว่างแมนซิตี้ครับจะเจอกับอินเตอร์มิลาน มีลีกสวีเดนครับ มีเตะกันทั้งหมด สาม คู่ ลีกรัสเซียครับมีเตะกันอยู่ สอง คู่ครับ แล้วก็มีฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ มีเตะกันอยู่ สอง คู่ วันนี้ครับผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆหนึ่งคู่ คงเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับ ก็ต้องเป็นคู่ชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ระหว่างแมนซิตี้จากอังกฤษครับจะเจอกับอินเตอร์มิลานจากอิตาลี จะเตะกันเวลาประมาณตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับ แมนซิตี้เนี่ยลุ้นทำทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยลุ้นแชมป์ในถ้วยใบนี้เป็นสมัยที่สี่ครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันก่อน แมนซิตี้ครับจบอันดับที่หนึ่งในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด ชนะไป ยี่สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ไป ห้า ได้ เก้าสิบสี่ ครับ เสียไป สามสิบสาม มีทั้งหมด แปดสิบเก้า แต้มนะครับผม ส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยจบอันดับที่สามในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด ชนะไป ยี่สิบสาม เสมอไป สาม ครับ แพ้ไป สิบสอง ได้ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ เสียไป สี่สิบสอง มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง แต้มนะครับผม ทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมด สอง ครั้งนะครับผม ชนะกันไปคนละ หนึ่ง ครั้งครับ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นแมนซิตี้ครับชนะอินเตอร์ไป สามศูนย์ ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นอินเตอร์ครับชนะแมนซิตี้ไป สามศูนย์ มาดูผลงานส่วนตัวของแมนซิตี้กันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป เจ็ด ครับ เสมอ สอง แพ้ไปนัดเดียวครับ นัดที่แพ้เนี่ยแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ ครับ นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะแมนยูไป สองหนึ่ง ครับ ในฟุตบอลนัดชิงถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับผม อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของแมนซิตี้เนี่ยทำเงินไปได้ สี่ ครับ เสียไป หก มาดูผลงานในถ้วยใบนี้กันบ้างครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป สาม ครับ เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครเลยครับ นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ สกอร์รวม สอง นัดเนี่ยชนะเรอัลมาดริดไป ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ ก็ทะลุผ่านเข้าถึงรอบชิงนะครับผม อัตราการทำเงิน ห้า นัดหลังสุดในถ้วยใบนี้เนี่ยซิตี้ทำเงินไปได้ สาม ครับ เจ๊าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไป หนึ่ง มาดูผลงานส่วนตัวของอินเตอร์มิลานกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง เก้า เลยนะครับผม แพ้ไปนัดเดียวครับ นัดที่แพ้เนี่ยแพ้กับนาโปลีไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนโตริโนชนะโตริโนไป หนึ่งศูนย์ ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอตาลันตาไป สาม ประตูต่อสอง อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของอินเตอร์เนี่ย ทำเงินสูงไปถึง เก้า นัดเลยนะครับผม เสียไปแค่นัดเดียวครับ มาดูผลงานในถ้วยใบนี้กันบ้างครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป สาม ครับ เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะ เอ ซี มิลานไป หนึ่งศูนย์ ครับ สกอร์รวม สอง นัดเนี่ยชนะ เอ ซี มิลานไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ทะลุผ่านถึงรอบชิงนะครับผม อัตราการทำเงิน ห้า นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานในถ้วยใบนี้เนี่ยทำเงินไปได้ สาม ครับ เจ๊าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไป หนึ่ง มาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งแมนซิตี้เนี่ยใช้ประตูเป็นเอเดอร์ซอนครับ กองหลัง สาม ตัวมีรูเบน ดีอาร์ครับ อาคันจี้ แล้วก็ขายวอลเกอร์นะครับผม กองกลางเนี่ยใช้เป็นจอห์นสโตนครับ ยืนคู่กับโรดิโก้ ตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นแจ็คคิลิตครับ ตัวรุกฝั่งขวาเป็นเบร์นาโดซินวานะครับผม กองกลางตัวรุกใช้เป็นเควินเดอบอยครับ ยืนคู่กับกุนดูกัน และมีหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผม มาดูทางฝั่งของอินเตอร์กันบ้างครับ ใช้ประตูเป็นโอนาน่าครับ กองหลัง สาม ตัวมีอาเซบี้ครับ มาติโอดาเมียน แล้วก็บัสโตนี่นะครับผม กองกลางใช้เป็นคาฮาโนกูครับ โบสวิต แล้วก็นิโคโลบาเลล่านะครับ วิงแบ็กขวาเนี่ยใช้เป็นดุมฟี่ครับ วิงแบ็กซ้ายเนี่ย เป็นเฟเดริโก ดิมาโกนะครับผม กองหน้าใช้เป็นเลาตาโร มาติเนสครับ ยืนคู่กับเอดินเชโกนะครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งซิตี้เนี่ยมีไคลวอลเกอร์ครับ เบนจามินแมนดี้ แล้วก็แซ็กสตีเฟนนะครับผม ไคลวอลเกอร์เนี่ยต้องรอเช็คฟิตอีกทีนะครับว่าจะลงสนามนัดนี้ได้หรือเปล่า ส่วนฝั่งอินเตอร์เนี่ยมีเฮนริก มคิตายานครับ คอเรอา แล้วก็เฮนริเก้นะครับผม รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้ที่เปิดกันมาบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นราคาหนึ่งลูกครึ่งครับ ตอนนี้ไหลลงมาเหลือหนึ่งลูกควบนะครับผม เป็นฝั่งเจ้าบาอ่า เป็นฝั่งซิตี้ต่อนะครับผม สองนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยไม่มีราคานี้เลยนะครับ เป็นราคาครึ่งลูกแล้วก็ราคาปอปอนะครับ มาดูสิบนัดหลังสุดของซิตี้ครับ ราคาหนึ่งลูกควบเนี่ย สิบนัดหลังสุดของซิตี้ก็ไม่มีราคาหนึ่งลูกควบเลยนะครับผม มาดูยี่สิบนัดหลังสุดครับ ยี่สิบนัดหลังสุดของซิตี้ก็ไม่มีเลยนะครับ ราคาหนึ่งลูกควบ ส่วนใหญ่ก็เป็นราคาหนึ่งลูกครึ่งครับ สองลูกควบแล้วก็ หนึ่งลูกนะครับ มาดูสิบนัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานครับ ราคาหนึ่งลูกควบมีอยู่หนึ่งนัดนะครับผม นัดนี้ครับเปิดบ้านเอาชนะซัสซูโอโลไปสี่ประตูต่อสองครับ มาดูราคาสูงต่ำกันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกครับ ตอนนี้ไหลลงมาเหลือสองลูกครึ่งควบสามนะครับผม สองนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยก็สูงไปทั้งสองนัดเลยนะครับ มาดูสิบนัดหลังสุดของซิตี้ครับ สูงไปแค่นัดเดียวครับ เจ้าไปสามแล้วก็ต่ำไปหกครับ มาดูสิบนัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานครับ สูงไปหกครับ ต่ำไปสี่ครับ สกอร์หนึ่งลูกควบเนี่ยห้านัดหลังสุดของซิตี้เนี่ยทำเงินไปได้สี่ครับเสียไปหนึ่ง ส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยมีอยู่สี่นัดครับ ทำเงินไปสองครับเสียไปสอง มาดูสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสาม ห้านัดหลังสุดของซิตี้ครับสูงไปสี่ครับต่ำไปหนึ่งส่วนอินเตอร์มิลานครับก็สูงไปสี่เหมือนกันครับต่ำไปหนึ่งเหมือนกันครับ ดูจากสถิติแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะผลงานของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างร้อนแรงมากๆครับยากที่จะมีใครหยุดได้ครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยแมนซิตี้คว้าแชมป์ในประเทศมาแล้วสองรายการครับมีลุ้นทำทริปเปิลแชมป์และก็สถิติสโมสรนะครับผม และถ้วยใบนี้เนี่ยก็เป็นถ้วยใบเดียวครับนับตั้งแต่เป๊ปมาคุมซิตี้เนี่ยยังไม่เคยได้เลยนะครับผม อันนี้เป๊ปคงหวังสุดๆครับแล้วก็เน้นสุดๆแน่นอนครับผม ผลงานในรายการนี้ของแมนซิตี้ครับห้านัดหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปสามเสมอสองครับยิงไปสิบหกประตูเสียแค่สองประตูครับ เก็บคลีนชีทไปสามนัดครับถือว่าทำผลงานได้อย่างโหดสัสๆเลยนะครับผม ส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยมีประสบการณ์ในถ้วยใบนี้มาแล้วครับด้วยการเป็นแชมป์ไปสามสมัย ได้ครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นะครับผม ผลงานของอินเตอร์มิลานในบอลลีกฤดูกาลนี้นะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจบอันดับที่สามของลีก แต่ผลงานในรายการนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับรอบน็อกเอาท์ของพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับ เล่นลงเล่นหกนัดครับชนะสี่เสมอสองยิงได้เก้าลูกครับเสียไปสามประตูครับเก็บคลีนชีทไปห้านัดครับ ส่วนคลีนชีทรวมในรายการนี้เนี่ยเก็บไปแปดครั้งครับมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ สิ่งที่น่าสนใจของอินเตอร์ในยุคของอินซากิเนี่ยคือถนัดบอลถ้วยมากๆครับพวกเขาคว้าแชมป์บอลถ้วยในฤดูกาลนี้มาแล้วสองรายการครับ อินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นทีมที่ครองบอลน้อยครับแต่ก็สามารถทะลุถึงผ่านทะลุผ่านถึงรอบชิงมาได้ครับ คงเป็นเพราะพวกเขามีวินัยในเกมรับครับเกมรุกแล้วก็ทีเด็ดจากฟูลแบ็ก คู่นี้อำพลคนดูบอลขอวัดใจไปที่อินเตอร์มิลานครับ ดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ยซิตี้ดูจะเป็นต่อกว่าอินเตอร์มิลานอยู่พอสมควรเลยนะครับ แมนซิตี้เนี่ยเป็นเต็งแชมป์ในถ้วยใบนี้แต่ผมมองว่าอินเตอร์น่าจะยันอยู่ครับไม่น่าจะแพ้เกินหนึ่งลูกครับ แล้วก็มีโอกาสลุ้นพลิกล็อกก็เป็นไปได้ครับเพราะฟุตบอลนัดเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เลือกเชียร์ไปที่บอลรองน่าจะสนุกและก็ปลอดภัยกว่าครับ ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นหรือว่าบอลสเต็ปเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ